เรามาดูผลงานนะคะ ว้าว สวยงามมาก สีสวยมาก เดี๋ยวเรามาชิมดู มาชิมกันดูค่ะ
Vanaf je heeft alleen gegeten, dat was lekker zijn.
อืม สุดสุด Lekker นะ
Ik weet niet, ik heb nog geen gegeten.
อืม
Hoe zit die nog?
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
Die is boven, denk ik.
ความหวานความเปรี้ยวลงตัวมาก อืม อร่อย สวัสดีค่ะ พบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ สืบเนื่องจากที่เราไปเก็บบลูเบอร์รี่มาวันนี้เอาบลูเบอร์รี่มาฝากเพื่อนนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราไปเก็บบลูเบอร์รี่กันนะคะ คลิปนี้ปลายฟ้าก็ได้เอาบลูเบอร์รี่มาฝากเจ้านายนะคะ นางก็เลยทำคัพเค้กบลูเบอร์รี่ให้ทานนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ประกอบด้วยแป้ง
Uh,
แป้งอบขนมปัง สองร้อย กรัม แล้วก็
honderd gram maïzena
ร้อยกรัมมาเซนา เป็น
en één zakje bakpoeder.
แป้ง แล้วก็อันนี้หนึ่งซองนะคะ แล้วก็ผสมในนี้ แล้วก็เอ่อบลูเบอร์รี่ hoeveel บลูเบอร์รี่
Uh, tweehonderdvijftig.
สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็แครนเบอรี่สองร้อยห้าสิบ
tweehonderdvijftig.
กรัม แล้วก็อันนี้ช็อกโกแลต
vijftig, honderdvijfentwintig.
เป็นคัพเค้กแบ่งเป็นสามอย่างนะคะ นี่ทั้งหมดนี้เอ้ยสองร้อย กรัม en met suiker
Ook
en hoeveel suiker
tweehonderd gram.
เนยสองร้อยกรัม แล้วก็น้ำตาลสองร้อยกรัม แล้วก็เอามาบดรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เอ่อ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ด้วยไข่นะคะ กี่ฟองหกฟองสี่ฟองนะคะ เข้าไปในนี้นะคะ ใส่แป้งไปก่อนครึ่งหนึ่งแล้วก็ ปั่นไปก่อนนะคะ ยังไม่ใส่ทั้งหมด ใส่แป้งไปครึ่งหนึ่งก่อน ปั่นต่อไปนะคะ
Kom van.
อ๋อ ก็เริ่มปั่นแบบเบาๆก่อนยังไม่แรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความแรงไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ มันก็จะขาวเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ เนยน้ำตาลแล้วก็ไข่ แป้งเนยแล้วก็น้ำตาลไข่ที่ผสมเรียบร้อยแล้วเราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือเอ่อ กล่องละสามร้อยกรัมนะคะ เพราะว่าเราจะเราจะมีส่วนผสมของบลูเบอร์รี่แครนเบอร์รี่แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งให้ได้สามส่วนบลูเบอร์รี่เข้าไปนะคะ
Ja.
แล้วก็อันนี้แครนเบอร์รี่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ช็อกโกแลตที่นี่ cooking chocolate คือเอาไว้สำหรับอบเค้กโดยเฉพาะนะคะ ละลายช็อกโกแลตนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆช็อกให้ช็อกโกแลตมันละลายตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตที่เราละลายเมื่อกี้นะคะ ใส่เข้าไปนี่เราจะได้สามอย่างนะคะ เอ่อ อุ่นตั้งความร้อนนะคะที่เตาอบที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ ผสมตัวช็อกโกแลตให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ใส่ส่วนผสมทั้งสามอย่างลงใน ตัวกระดาษนี้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมอบ Hoeveel moet dat in doen? Half van die
Ja, normaal zijn de helft, maar ik moet nog een beetje bij doen.
Half อ๋อ เนี่ยครึ่งหนึ่งของกระดาษนี้นะคะ คัพเค้กตัวนี้นะคะ เยอะหน่อยเพราะว่ามันมีส่วนผสมของบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ ใส่เข้าไปในเตาอบนะคะ En hoe lang? Oeh, pas op warm hè.
Dat was wel, hè?
<laughs>
Daar bestaan handschoenen voor.
ย่า เขาบอกมันมีถุงมือนะ แต่ไม่ใช้ นางไม่ยอมใช้ถุงมือนะ นี่
Voilà.
En hoe lang?
veertig minuutjes.
สี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจาก สี่สิบ นาทีจะเป็นยังไงนะ สิบ นาทีผ่านไปแล้วก็นางก็เช็คด้วยเหล็กนะคะ นี่
En het kleeft niet meer.
แล้วก็ไม่มีอะไรติดมาก็ถือว่า นี่
Kleeft niet meer.
สวยงาม สวยงาม เสร็จแล้วนะคะ
Yep.
นี่
Heet. Allee, ik bedoel, die moeten een beetje afkoelen, deze.
บุยโอ้โหดูดีมากเลย เรามาดูผลงานนะคะ ว้าว สวยงามมาก สีสวยมาก เดี๋ยวเรามาชิมดู มาชิมกันดูค่ะ
Frankie heeft al een gegeten, dat was lekker, zeg.
อืม สุดสุด Lekker นะ
Ik weet niet, ik heb nog geen gegeten.
อืม
Waar zit die nou?
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
Die is boven, denk ik.
ความหวานความเปรี้ยวลงตัวมาก อืม อร่อยประสบความสำเร็จนะคะ Dank u wel Berna for the lekker cake ขอบคุณเจ้านายนะคะที่ นี่อบเค้กให้กินนะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก สุดยอด ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย